สวัสดีครับผมช่างแขกจัดให้นะครับวันนี้ช่างแขกจะมาแนะนำท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมที่เจอปัญหาแบบนี้นะครับผมนะคอมตัดแล้วไม่ต่อนะครับผมนะเป็นสองประตูนะยี่ห้อของชาร์ปนะครับประมาณสิบ สิบเก้าคิวนะตัวนี้นะเป็นของธรรมดาฮะรุ่นนี้ธรรมดาคอมธรรมดาไม่ใช่อินเวอร์เตอร์นะครับเนี่ย คอมไม่ตัดต่อนะก็อาจจะเกิดจากปัญหาตัวนี้นะครับ ก็ไม่ไม่ใช่ว่าอาจจะนะครับเป็นตัวนี้โดยตรงแล้วผมนะเป็น timer นะ timer มันตัดแล้วมันไม่ต่อนะครับนี่นี่ผมซื้อมาใส่ใหม่นะครับผมนะเดี๋ยวไปดูในช่องฟิตกันนะว่ามันเป็นยังไงดูในช่องฟิตเนาะ ดูในช่องฟิตว่าเย็นขนาดไหน นี่ครับเห็นไหม นี่ครับเย็นมากนะครับตัวนี้ควันนะครับควันตัวนี้น้ำแข็งนะครับน้ำแข็งตรงนี้เริ่มเริ่มเริ่มเกาะแล้วครับผมพัดลมติดนะครับปกตินะครับตัวนี้นะผมเอามือมือกดตรงนี้นะครับ มือกดตรงปุ่มนี้นะครับมันก็จะพัดลมมันจะติดนี่ใช่ไหมควัน ควันมันหุยมาแล้วครับผมเย็นเจี๊ยบนะครับดูตัวนี้นะครับ ถ้าด้านล่างก็เย็นปกติครับผมนี่เย็นนะครับ ถ้าท่านเจอปัญหาแบบนี้นะผมนะคอมตัดแล้วไม่ต่อนะครับให้เปลี่ยน timer ตัวนี้นะครับผมนี่ตัวนี้ระบบน้ำยานะครับไม่มีปัญหาไม่รั่วนะครับถ้ารั่วนะครับ มันก็ไม่เย็นเลยครับผมนะตัวนี้นะ ลองไปซื้อใส่กันดูนะครับสำหรับ ตู้เย็นนะสองประตูที่มี timer ควบคุมเนาะ ประมาณนั้นครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่างแขกนะครับสวัสดีครับผม